สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตราคาบอนสีแดงค่ะ ของฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ ก็จะมีนี่นะคะสอพิญญาค่ะ แล้วก็ตัดดำให้กุสุมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฮองเฮาค่ะ ก็จะเห็นว่าใบสีแดงสดเลยนะคะ นี่ก็เป็นพญาไกรสรสีหราชค่ะ กัดสีได้สวยมากๆเลย และต้นสุดท้ายนะคะ ปีกกินรีค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ มาดูต้นแรกกันนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าสอพิญญาค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ 580 ค่ะ ก็2ใบขึ้นไปนะคะ ที่สวนของเราเนี่ย ขายอยู่ในกระถาง 3 นิ้วถึง 5 นิ้วค่ะ ใครยังไม่มีนะคะ แนะนำว่าให้รีบซื้อเก็บสะสมเลยค่ะ ก่อนที่ราคานะคะจะกลับไปสูงขึ้นอีกนะคะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ย แค่2ใบนะคะ ก็เกือบพันแล้วค่ะ เมื่อโตเต็มที่แล้วนะคะ ใบก็จะเหมือนในรูปเลยค่ะ ต้นนี้นะคะก็คือพญาไกรสรสีหราชค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่เริ่มต้น 999 บาทค่ะ 2 ใบขึ้นไปนะคะ ต้นนี้นะคะทางสวนของเราเนี่ย มีคนทักมาถามในแฟนเพจเยอะมากเลยค่ะ จนแทบจะโตไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเมื่อน้องเขาโตแล้วนะคะ ก็จะเป็นใบสวยแบบนี้เลยค่ะ ทำให้น่าเก็บสะสมนะคะ เราก็จะขายอยู่ในกระถางนะคะ ไซส์ขนาด 3 นิ้วถึง 5 นิ้วค่ะ ก็จะเห็นว่าใบเขาสวยมากเลยนะคะ ทำให้คนที่ชื่นชอบเนี่ยยอมสู้ราคาไม่มีถอยเลยค่ะ ต้นต่อไปนะคะก็คือตะละแม่กุสุมาค่ะ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ 350 ค่ะ ได้ 2 ใบขึ้นไปนะคะ ไซส์กระถางก็จะอยู่ที่ 3-5 นิ้วค่ะ ก็จะเห็นว่ามีความงดงามนะคะ ใบของเขาเป็นเอกลักษณ์ค่ะ สวยงามเลยค่ะ กัดสีสวยนะคะ เป็นที่ชื่นชอบของคนที่ชอบบอนสีแดงค่ะ ต้นต่อไปนะคะก็คือฮองเฮาค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 300 นะคะ ก็จะได้ 2 ใบขึ้นไปค่ะ แล้วก็อยู่ในกระถางนะคะ ขนาด 3 นิ้วถึง 5 นิ้วค่ะ จะเห็นว่ามีความใบเนี่ยจะเป็นสีแดงสวยนะคะ กัดสีสวยมากเลยค่ะ เนี่ย ราคายังไม่แรงมากนะคะ แนะนำว่าควรมีคนสะสมนะคะ ต้นสุดท้ายนะคะก็คือปีกกินนารีค่ะ ก็จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 500 บาทค่ะ ได้ 2 ใบขึ้นไปนะคะ แล้วก็อยู่ในกระถางขนาด 3 นิ้วถึง 5 นิ้วค่ะ ต้นนี้นะคะก็ราคาแรงอยู่นะคะ แล้วก็ มันจะมีเอกลักษณ์นะคะ เมื่อเวลาน้องเขาโตนะคะ ใบก็จะกัดสีสวยค่ะ เป็นแดงอมชมพูนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูค่ะ มาโตเต็มวัยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ แนะนำให้ผู้ที่รักบอนสีนะคะ สะสมค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการอัปเดตราคาบอนสีของฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็เข้าไปสอบถามหรือว่าดูรูปเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ